สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจั๊บครัวกันเองนะครับ วันนี้ผมมีเมนูต้มยำกุ้งน้ำข้นนะครับ รายละเอียดและขั้นตอนวัตถุดิบมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ อันนี้เป็นกุ้งนะครับ แกะเปลือกผ่าหลัง แล้วก็ล้างทำความสะอาด นี่เป็นนมจืด นี่เป็นพริกเผาครับ ผงปรุงรส เกลือป่น มะนาวครับ ต้นหอมผักชีฝอยผักชีฝรั่ง ผงชูรส น้ำตาลทรายครับ อันนี้เป็นน้ำปลา แล้วก็เครื่องต้มยำของเรามีข่า ตะไคร้ใบมะกรูดพริกสด มะเขือเทศหอมแดง แล้วก็รากผักชี แล้วก็เป็นเห็ดครับ ต่อมานะครับตั้งน้ำเดือด ใส่เครื่องต้มยำครับ หลังจากนั้นปล่อยให้เดือดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งประมาณหนึ่งนาทีนะครับ ต่อไปก็ตามด้วย น้ำตาลทราย ผงชูรส ผงปรุงรส แล้วก็เกลือป่นครับ ต่อมาเป็นนมจืดครับใส่ไปเลย ตามด้วยน้ำพริกเผา ต่อมาเป็นน้ำปลาครับน้ำปลาประมาณ สามช้อน คนดูสักนิดนึงพริกเผาละลายหมดหรือยัง ละลายหมดแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้เราชิมรสชาติเลยนะครับ มะนาวนี้เราจะใส่ทีหลังหลังจากที่เรายกลงแล้วปิดแก๊สแล้วนะครับ อืม จะมาตามด้วยกุ้งนะครับวันนี้ใช้ประมาณสิบห้าตัว เห็ดครับใส่พร้อมกันเลย กุ้งเราเริ่มสุกได้ที่แล้วครับเดี๋ยวเราปิดแก๊สยกลงเลย ต่อมาครับ ต้นหอมผักชีฝอยผักชีฝรั่ง หอมขึ้นมาครับตอนนี้ บีบมะนาวก็ตามใจชอบเลยนะครับ เดี๋ยวนี้ใช้ประมาณสัก ห้าฝาก่อน ชิมรสชาติดูก่อนนะครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ เมนูต้มยำกุ้งน้ำข้นของเราในวันนี้นะครับ สีสันหน้าตาน่ารับประทาน แซ่บถึงเครื่องแน่นอนเลยครับแบบนี้ เรียบร้อยแล้วครับ ต้มยำกุ้งน้ำข้นของเราในวันนี้ สีสันหน้าตานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขในการทำอาหารด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ